มาเล่นดิ รออะไร
เราพัดลมมา
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม พามหอย และเกม Block Launcher <laughs> วันนี้มาเล่นกับ ใครวะ
โอดิชิตครับ
Holy Shit ครับผม เรามาเริ่มกับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของเรา
คุณยังไม่เปิดเลนให้ผมเลยนะครับ
ผมยังไม่ได้สร้างเซิร์ฟเลยครับ
ชื่อว่า
New WORLD New World
โอดิชิต
Survival Infinity และใส่ seed ด้วยความมั่วซั่ว โอเคครับผม
ชีตคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันก็ <laughs> เริ่มกันเลยครับผม เพราะผมลืมเปลี่ยน skin ออกกัน <laughs>
อู้ซันตาคลอส
เดี๋ยว ไม่ใช่
เดี๋ยว
ก็ชักฟิล New World เข้ามาเลยครับผม โอ้ เราเกิดมาที่ทุ่งหญ้าที่สวยสละสวย
เอ้ย
สวยงามครับผมทำอะไร เข้าได้ไหม
มาแล้วครับ
ตาย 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 กูเสกของได้ <laughs> ติด speed แป๊บ โอ้ย กูวิ่งไปไหนเลยจุด spawn
ไม่โดนตี
ติดเคด้วยเลิกแล้วที่ทิ้งดาบกัน
อะไร
มาเล่นปกติพี่ทิ้งดาบเลยทิ้งดาบแล้วอ่ะ
อย่าโกงสิ
ฟูอยู่ไหนอะ ตัดไม้ยัง คิดจะขุดดินหนีใช่ไหมพี่มีวี่สแกนหานะ
มันแกงไง อยากนะ
ทำให้ดู ไม่ได้อยู่แถวนี้ ทำไปทางนี้ ไม่ได้อยู่แถวนี้ด้วย ฮะฮะฮะ
อะไร
<laughs> บอกแล้ว หลุมนี้เลย หลุมนี้เลย เดี๋ยวเจอลาวา
ไม่เอา เฮ้ยเหี้ยเหรอ ไม่เอา
พี่ลืมไปพี่ต้องเอาถังลาวา ลาวานี่มันไม่ได้ใจอ่ะ Holy fucking shit อะ
Is a guy I know so.
เย้เย้อย่ามายุ่งกับส้มตู้
<laughs>
อ้า
ลาวาตกท้าย
ยอมแล้ว
เลิกเล่นละเลิกเล่นละมาเล่นดีๆตัดไม้ไป จะแพ็กหน้าแบบสวยมาก
อย่าโกงสิ
ไม่ได้โกง ดูของเฉย